สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับไก่แจ้บังลิกก็นี่นะฮะ รีวิวขาวหางดำนะฮะ แหมฟอร์มแบบนี้นี่นะฮะเป็นพ่อพันธุ์นี้ให้ทายาท นะครับแทบจะโคลนนิ่งนะถ้าโคลนนิ่งนี่เขาบอกเลยว่า เดอะคอม นะฮะ สวยเลยทีเดียว <laughs> จิเลเนะจิเลเนะนะฮะ หน้ากรนะครับผม นี่นะครับมาให้เห็นชัดๆด้วยนะครับผม หนุ่มนะครับประมาณยังไม่ถึงห้าเดือนดีนะครับโอ้โหขาสั้น สั้นมากเลยไปเดินให้ป๋าดูหน่อยไป ตึ๊ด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  Let's go ไปเดินไป <laughs> ปีกยาวมากเลยนะครับผม โอเคนะฮะ อย่างนี้ขอบคุณมากนะครับผม Let's go บ๊ายบาย